สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ได้นำเครื่องรางวัตถุมงคล มารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธา มีดเล่มนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ เป็นด้ามงาฝักไม้นะคะ ขนาดความยาวเฉพาะใบห้านิ้ว ยาวรวมด้ามและฝักเก้านิ้ว สวยสมบูรณ์นะคะ สวยคลาสสิก พกพาสะดวก งาฉ่ำมาก เก่าธรรมชาตินะคะ เก่าเดิมๆ ชมภายในนะคะ ใบมีดสวยงาม เก่าธรรมชาติ ตอกลายน่องสิงห์ กลั่นแน่นนะคะ สวย ธรรมชาติ ก็ได้นำมารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธา ในเครื่องรางของครูบาอาจารย์ รีวิวให้ดู กลั่นแน่นนะคะ ใบมีดตอกลายน่องสิงห์ ผ่านเข้ามาชมรีวิวนี้แล้ว ถูกใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ทักมาพูดคุยกันได้เลย หรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิการนะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิการค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รุจิการเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ